ขุดไปมันจะอยู่อย่างนี้ อยู่กับจอมปลวกเลยนะ
ก็อันนี้เราเอาไปขายต่อไหมคะ
ก็เอาไปขายต่อ
เอาไปขายต่อ เรามีแหล่งรับซื้อ
จ้ะแหล่งรับซื้อที่เขมร
ค่ะ
ต้นมันเหมือนกับต้นฟูกขึ้นมา แบบนี้อะไรเนี่ยต้นมันเป็น
อ๋อ เราจะเห็นว่ามีแน่นอนใช่ไหม
นี่แน่นอน
ห้าปลวกอ่ะห้าจอมปลวก
ห้าจอมปลวก
ถ้าเรารู้จะหาถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้เลย
จ้ะ
ได้กันทุกวันไหมคะเห็ดนี้
ก็ได้ทุกวันน่ะ
ได้ทุกวัน
ได้คนละ1 กิโล2 ขีด 3 ขีด
ช่วยจับโชว์สักหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะ
จับขึ้นโชว์หน่อยค่ะก็อันนี้เราเอาไปขายต่อไหมคะ
ก็เอาไปขายต่อ
เอาไปขายต่อ เรามีแหล่งรับซื้อ
จ้ะ จ้ะแหล่งรับซื้อที่เขมรนู่น
ค่ะ ที่เขาอ๋อ เราเอาไปขายให้กับชาวกัมพูชา
เขมรมันจะเอาไปที่พม่าต่อ
อ๋อ ขายให้ชาวกัมพูชานะคะ
จ้ะมันเป็นไอ ยาเย็น ยาเย็น แล้วก็ยาแก้ปวด
ส่วนใหญ่ออกฤดูไหนคะป้า
ก็ทุกฤดูแหละ
อ๋อมีตลอดเลยใช่ไหม
แต่เราไม่รู้ไงเพราะว่าเขาเพิ่งจะรับช่วงเป็นช่วง
ส่วนใหญ่มันออกจากจุดตรงไหนคะ เห็ดถ้าเราจะไปหาเห็ดเนี้ยในปลวกในป่า
ในป่า บ้านเราแถวบ้านเราทางนู้นมันก็มีแต่เขาไม่รู้ไงเพิ่งจะมารู้2-3 วันนี้
อ๋อ ค่ะ
เพิ่งเขาทำแค่2-3วันนี้เนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ที่เขมรเขาขุดก่อนเขาได้เยอะ เขาเพิ่งบอก เนี่ยขุดไปมันจะอยู่อย่างนี้อยู่กับจอมปลวกเลยนะ ขุดไปแล้วมันอยู่กับจอมปลวก
ต้นมันอยู่ตรงนี้
อธิบายเลยลูก
เนี่ยข้างในมันจะมีอยู่ เนี่ยมันเริ่มเนี่ยเป็น ตุ่มๆดำ
อืม
คนอื่นเข้า
ถ้าไปเจอก้อนเล็กมันกลมมันก็กลม
คนอื่นเข้าป่าหาเห็ดลุงหาจอมปลวกเนาะลุงเนาะ อ๋อ จะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นอย่างนี้มันมี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ